พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นี่นะท่านตรัสรู้เรื่องสำคัญที่สุด คือตรัสรู้ ความรู้สึก ตรัสรู้เรื่องทุกข์เรื่องสุข จนกระทั่งเรามาเรียกกันว่าทุกข์อริยสัจ หมายความว่าสัจจะของผู้ประเสริฐอริยะ สัจจะของผู้เจริญอริยะ ก็คือรู้ทุกข์นี่แหละ แล้วก็รู้ทุกข์ว่าทุกข์นี่มันเป็นเรื่องเดียวกันกับสุขมันเป็นอาการมายาสองหน้า ถ้าคุณได้รู้จักสุขและทุกข์ที่เป็นอารมณ์อาการของมนุษย์ แล้วก็รู้เหตุว่าโอ้ไปยึดมั่นถือมั่นสุข มันเป็นทุกข์ คุณก็จะจบด้วยการบอกว่าโธ่เอ้ยถ้าเกิดเป็นมนุษย์ ยังมีขันธ์ขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณ พ้นไปได้จริงๆแล้วเนี่ยเลิกละได้หมดแล้วเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าโธ่มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป ไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียดสีทางกาย ถ้าเรียนรู้ความรู้สึกที่สัมผัสต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจร่วมกัน เราเข้าใจหมดเลยว่าอ๋อ ความรู้สึกอันนี้ ตามเวทนาตามความรู้สึกจริงๆของมัน รูปก็ตามเสียงก็ตาม กลิ่นรสสัมผัสสีเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ตาม เราเข้าใจแล้วเราก็ไม่ไปติดไปยึดเราก็รู้ความจริงว่า ตามที่มันจริง เราอาศัยเกิดมาก็มีชีวิตอาศัย และเราก็ติดยึดอยู่สิ่งที่ติดยึดอยู่ในชีวิตที่ไม่รู้จักสุขไม่รู้จักทุกข์ มันจะต้องวนเวียนเพื่อจะเสพสุข และก็ไม่รู้ว่านั่นคือตัวทุกข์ คุณวิ่งไล่เสพสุขคุณมีทุกข์อยู่ตลอดกาลนานไม่รู้จบพอรู้จักว่าสุข มันก็คือทุกข์อะ แล้วก็จะเกิดมาเอาทุกข์อีกทำไมอะ